สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่อง การพึ่งพาตนเอง การแต่งกายด้วยตนเองนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงพอใจเท่าที่เรามีกันเลยค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี แม่ให้ค่าขนมก็เลือกซื้อที่ถูกใจ แต่จะซื้ออะไรก็ต้องดูเงินที่มี ถ้าซื้อไม่หมดหยอดใส่ออมสินยิ่งดี จำไว้นะเด็กดีต้องฝึกอดออมรู้ไหม อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี เราต้องไม่อิจฉาไม่ต้องอยากมีเหมือนใครเขา ฝึกบังคับตัวเราไม่ให้ทำตัวไม่ดีของเล่นแพงๆถึงแม้ใครเขาจะมี ให้เราคิดอีกทีว่ามันจำเป็นแค่ไหน อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เราอยู่ยังพออยู่ยังรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอ เรานั้นก็สุขใจ อยู่ยังพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เราอยู่ยังพออยู่ยังรับรองได้ว่าเพียงได้ว่าเพียงแค่เรารู้จักพอ เรานั้นก็สุขใจ
เด็กๆฟังเพลงกันจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เมื่อเราฟังเพลงกันเสร็จแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การพึ่งพาตนเองนะคะ หมายถึงการที่เด็กๆทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ อย่างเช่นหนึ่งนะคะ เด็กๆแต่งกายได้ด้วยตนเอง ก็คือการใส่เสื้อ ใส่กางเกง ใส่ถุงเท้า หรือรองเท้านั่นเองค่ะ สอง คือการอาบน้ำหรือการเข้าห้องน้ำได้ด้วยตนเองค่ะ สาม การเก็บของเล่นนะคะ คือการที่เด็กเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กสามารถเก็บของเล่นเข้าที่ได้นั่นเองค่ะ สี่นะคะ การรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ ห้า การดื่มนมค่ะ นั่นก็คือกิจวัตรประจำวันของเด็กๆที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการทำอะไรบ้างคะ มีใครคิดออกแล้วบ้างเอ่ย ถ้าเด็กคิดออกแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูและเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย